สวัสดีครับปลูกผักข้างบ้านวันนี้นะครับผมเราได้เวลามาทำการตัด กระหล่ำดอกของเราแล้วนะครับผมกระหล่ำดอกที่ปลูกในกระถางนะครับปลูกเมื่อวันที่ สิบ มกราคมนะครับผม ก็ถึงเวลาตัดแล้วนะครับผมวันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มีนาคมนะครับผม ไหนครับโอ้โห บรอกโคลีเออไม่ใช่กระหล่ำดอกนะครับปลูกเอง ทานเองนะครับผมปลอดภัย ดูสิครับ หัวก็โอเคครับผมไม่ใหญ่เท่ากับปลูกใส่ดินแต่ก็ พอได้ทานครับผมนี่ครับลักษณะโคนต้นมันนะครับเมื่อปลูกทุกครั้งเราก็ต้องถอนออกนะครับ นี่นะครับผม กระหล่ำดอกโอ้สวยงามวันนี้ไปทำอะไรกินดี
แกงใส่ปลา
ไปแกงใส่ปลานะครับผมใส่ใบหอมกระหล่ำดอกของเรา ว้าว